สวัสดีครับผมผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระรามสองนะครับก็คลิปนี้นะครับมานำเสนอล้อแท้ติดรถกันบ้างคลิปแรกของเย็นวันนี้นะ นะครับตัวนี้นะครับจะเป็นล้อของ Toyota Fortuner TRD นะครับเป็นล้อขอบ ยี่สิบ นะครับตัวนี้เป็นล้อ TRD เวอร์ชันแรกนะครับที่ออกมากับรถนะนะครับถ้าเป็น TRD เวอร์ชันสองนะครับมันจะเป็นล้อหน้าเงาแล้ว นะครับอันนี้เป็น วี หนึ่ง นะครับที่ได้รับความนิยมสูงนะครับเพราะมันเป็นล้อสีดำ นะครับออกสีรมดำเข้มๆใส่แล้วมันดูสปอร์ต นะครับหน้าตาของเขานะครับก้านมันจะเรียบๆแบบนี้เลยนะครับหกก้านนะครับแต่ว่า ลูกค้านะครับ นิยม นะครับนำไปใส่นะครับเดี๋ยวเรามาดูหลังล้อกันนะครับมาดูหลังล้อนะนะครับตัวนี้นะครับเป็นล้อขอบยี่สิบ นะครับเป็นล้อขอบยี่สิบกว้างเจ็ดนิ้วครึ่งนะออฟเซ็ตอยู่ที่สามสิบ นะครับออฟเซ็ตสามสิบนะครับล้อผลิตที่บ้านเรานะครับไทยแลนด์นะแล้วก็ตรงนี้มีตาเอ็นไก นะครับ TRD นะครับอ่าล้อแท้เลยนะตัวนี้นะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจทักมาได้นะตัวนี้เป็นสเปคหกรูมาตรฐาน นะครับของเก่าเรารับเทิร์นด้วยนะนะครับหน้าร้านเราเป็นเต็นท์สีขาวแดง นะครับชื่อว่าร้านต้นยางยนต์ นะครับตั้งอยู่พระรามสองบางขุนเทียนนะครับอยู่เลยซอยเทียนทะเลยี่สิบเอ็ดหรือยี่สิบเอ็ดมาสองร้อยเมตรติดถนนใหญ่นะครับไม่ต้องเข้าซอยนะถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อมาได้ นะครับแต่คลิปนี้นะครับผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์ขอฝากไว้นะเดี๋ยวคลิปหน้าโอกาสหน้าเรากลับมาพบกันใหม่ นะครับจากคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ